สวัสดีค่ะ เศร้าแม่บิ๊ก D2B อดีตนักร้องดังเสียชีวิตแล้ว แฟนคลับแจ้งข่าวเศร้า คุณแม่ยุพาแม่บิ๊ก D2B อดีตนักร้องดังเสียชีวิตแล้วหลังป่วยหนักรักษาตัวมาเป็นเวลานาน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกิติกรเจริญที่ได้สูญเสียคุณแม่ยุพากิติกรเจริญ คุณแม่ของอดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบิ๊ก D2B ปานนรวัฒน์ กิติกรเจริญ หรือบิ๊ก D2B หลังจากที่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาหลายปี ล่าสุดทางด้านเพจ บิ๊ก D2B Family ได้แจ้งข่าวเศร้าในนามแอดมินผู้ดูแลเพจ บิ๊ก D2B Family และตัวแทนครอบครัวกิติกรเจริญขอเรียนแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบ ขณะนี้คุณแม่ยุพากิติกรเจริญได้จากพวกเราไปอยู่กับบิ๊กแล้วนะคะสำหรับพิธีการต่างๆจะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด โดยกำหนดการและรายละเอียดจะมีการแจ้งให้ทราบในวันนี้ ช่วงเย็นผ่านทางเพจ บิ๊ก D2B Family หลังจากที่แฟนคลับได้เห็นข่าวต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้คุณพ่ออุดมอย่างล้นหลาม ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ